สวัสดีครับพบกับเซลทีวีผมผมซิโร่วันนี้ผมก็อยู่กับคุณนูโน่มาเล่น map Underground สองนะครับ Winter is coming
สวัสดีครับ
นะครับ ก็แขกรับเชิญวันนี้ก็น้องคุณนูโน่นะครับโอเคผมไป
ไปเลยครับ เข้าเกมครับ เข้าเกม
ทำเป็นสองหมื่น
อ่ะเข้าเกมฮะ เข้าเกมเข้าเกมเข้าเกม
ครับ ตอนนี้ผมก็ ปิดก่อน
เอาเข้าไม่ได้
แล้วน้องลาเราไปไหนน้องลาปกติเอบีลา
นี่ไงน้องลาเรามีวูฟด้วย
ไหนน้องลาไม่เห็นเจอน้องลาเลยหรือว่าผมกระตุกอีก ก็เซิร์ฟนี้เปิดโดยคุณนูโน่นะ อ่าได้ได้ไหนอ้อเจอละ
เอ อคุณดีแท้ดูกล่องสมบัติยังไง
กดตัว E ครับผม
เออใช่ของเต็มเลย มีไข่หมาป่า ไข่ชิคเก้น ไข่วัว ไข่ไก่ แล้วก็มีกระบองเพชรด้วย
ก็ทั้งหมด เกมนี้จะมีภารกิจมากกว่าหนึ่งร้อย challenge นะทำให้ครบคงอีกนาน
เราต้องขุดไม้ก่อนอย่างแรก เออ ผมไม่มีไม้
สำหรับ Attack of the บี ที นะผมก็คงจะขอเลิกไว้สักครู่นะ
ขอเห็ด ขอเห็ด
เหนื่อยนะครับ
ได้เห็ดแล้ว
เออ แล้วตอนนี้บ้านผมกำลังฟ้าครึ้มๆฟ้าจะผ่าแหล่ไม่ผ่าแหล่
ทำฟาร์มได้แล้วพี่โน่
โอ้ทำไมยายมือไม่แตกสักที
เออ เดี๋ยวต้องขอไม้หน่อยดีนะไม่มีไม้
เออ ใน Underground ภาคนี้นะครับ มันอาจจะเล่นนานนิดนึง อาจจะมีหลาย episode สักกี่ episode ดีคนดีแท้
ห้าสิบแล้วกัน
ห้าสิบ
คุณดีแท้
คิดว่าร้อยกว่า episode อะ
ผมไม่มีไม้ ผมขอไม้หน่อย
ก็ขุดดีครับ
ก็สำหรับผมนะที่ถ่ายหน้าจอเพราะว่า action มีปัญหาเหมือนเดิมนะครับผม
ประมาณนั้น
วงเล็บ
ผมก็ถ่ายหน้าจอ วงเล็บ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมีวงเล็บไว้ท้ายคลิป ว่าทำไมถึงถ่ายหน้าจอ
ถ่ายถ่ายหน้าจอเดี๋ยวมีวงเล็บไปถ่ายคลิปนะรอดูให้จบแล้วกัน
นอนอย่าเพิ่งปลูก
พี่เป็นคนปลูก
อะไรนะ
เออ
เอ้ยเราเป็นคนปลูกโน่เราเป็นคนปลูกอุ้ยโบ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 เดี๋ยวเราต้องเอาโบโบไปด้วยนะ
เอาปลูกเลยเหรอ ใช่ ขีบด้วยดิ
เดี๋ยวเราขอลองขุดนี่ก่อน
นนเออคุณไม่มีไม้แล้วขอไม้อีกสองบล็อก
จัดการ รอต้นไม้ก็
ไม่มีมีแต่สติ๊ก
เอ้ย เขามีไอซ์อะเนี่ย เออ แล้วในเกมนี้เนี่ยมันจะมีภารกิจด้วยนะ
บอกแล้วเราบอกเรา
ภารกิจเนี่ยนะครับ
แล้วเราจะ
บอกไปแล้ว
เนี่ย ด้านข้างทางซ้ายโน้ตแพด
โนอย่าตีไอซ์อย่าตีไอซ์อย่าตีไม่งั้นน้ำท่วมแน่
ยังไม่ตีครับเนี่ยภารกิจทั้งหมด มีประมาณเกือบร้อยภารกิจ น่าจะใช้เวลาเล่นนานอยู่
เออสักสามเดือน
เก่งจะเกินสามมาดิ
คุณเจออะไรครับ คุณดีแท้
ไม่รู้ครับผมกินเล่นอยู่
ก็มีเออผมมีสติ๊กอยู่สามอัน
ผมไม่มีสติ๊กเลย
นี่ใครอยากเห็นเอ็กซเรย์เป็นขวัญตาบ้างใครอยากเห็นเอ็กซเรย์บ้างจะลองคนดูปราบมาเอ็กซเรย์ดิ โอ้โห
ขี้โกง
แล้วเอ็กซเรย์ลางๆก็มีนะน่ะ ลางๆเลยจะมันเอ็กซเรย์ลางๆนี่ทำให้เห็นทับได้นะครับผม อย่ามายุ่ง
ตอนนี้เราอยู่ที่ Y อะไรกัน
เดี๋ยวผมดูให้
เราอยู่ที่ Y หนึ่งร้อยสิบหก
ไอ้ผมลงรูบิกนี่เพราะมีสองกรณีคือเล่นบิคับเกียรเดินแล้วก็ใช้ดูเนี่ยเนี่ยลบสับวันหนึ่งร้อยสิบเก้าเนี่ย
Y ก็ Y ก็ใช้นั่นดูได้อ๋อคุณดีแทนเป็นนั่นนี่หว่า
no no no
เป็น
รูบิกรูบิกมันมีให้ดูไง no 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 อ่ะเอานี่ไป เดี๋ยวเราใช้ที่ขุดหิน
ขุดหินแล้วก็ทำ ขุดหินแล้วก็ทำที่ขุดหินสบายกว่าเยอะเลย
น้ำขุดใยแมงมุม
ทำดาบหินได้ดีกว่า
มันทำดาบไปเฉยอ่ะนั่นไม่ได้ทำดาบหิน ทำ
ใช้ไม้จำกัดหน่อยใช้ไม้จำกัดหน่อย
ทำดาบไม้ไป
มันจะไม่โตสำหรับวิดีโอนี้ก็สักสามสิบนาทีเอ้ยยี่สิบนาทีสามสิบนาทีป้า
สามสิบนาทียี่สิบนาทีสามสิบนาทีบ้าไปเลย
ใครอยากใครอยากให้ต้นไม้โตเร็วๆมากใครอยากให้ต้นไม้โตเร็วๆมาก มี
จัดการเต็มที่แต่อย่าโกงแค่นั้นแหละพอ เฮ้ย
โอเคโตละ
มีโบนเหรอ
อันนี้ อันนี้ใช้มด
มีโบนอยู่ในกระเป๋าเนี่ย
มีโบนจะมีโบน
โอเคขุดเลยขุดเลยแล้วแล้วรอเก็บ sapling นี่ด้วยนะ
ขอไม้หน่อยบล็อกหนึ่ง
เดี๋ยวมาแล้วหนึ่งเอารีโมทมาทับตัวแผ่นนี่ก่อน เราเป่าแล้วแผ่นมันเปิด
อ้าวเอ้ยใครขุด ออกไป คุณนนท์
ก็ขอไม้บล็อกหนึ่งดิ
ไปนนท์ ก็ไปขุดต้นนู้นสิโอ้ย
เดี๋ยวผมขอเอ็กซเรย์หาเหล็กก่อนนะเจอละ
แยกย้ายกันทำหน้าที่
เออ อันนี้โกงใช่ไหมเนี่ยเอ็กซเรย์เนี่ย
แน่นอนเอ็กซเรย์มันก็คือมันก็พูดอยู่ว่าเอ็กซเรย์เนี่ยเจอหินเจอเหล็กละ
มานั้น
เออ เราไม่ควรโกงในเกมนี้
กันโดคือชีวิตจิตใจโดวันนี้จิตใจใสนะ อ่ะต่อ ปาก
มันไม่อยู่ยี่สิบสี่ไม้ อ้าว เอาลาออกเลยนะ
อย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเอาลาออกเด็ด
อ้าวยังเหรอ
เดี๋ยวเราจะต้องขุดไปรอบๆถ้ำใช่ไหม
ขาด
อาหารมันจะหมดแหละ เอ้ย เหลือ เหลือลบไปสองละ
พี่ลดแค่ครึ่งหนึ่งไง
ผมลดไปสี่
ก็นนวิ่งไม่หยุดอ่ะพี่ลดแค่ครึ่งหนึ่ง โอเคผมได้เหล็กมาสิบเอ็ดก้อน รอ sapling drop ด้วย
เออ ขอหินหน่อยฮะ
อย่าขุดใบไม้นะ รอให้มัน drop ได้ของ
ขอหินหน่อยฮะ
อ่าเอาไปสี่ก้อน
ขุดเลย ขุดตามสบาย อ้าว
อืม
นอน
ขอบคุณครับ
เฮ้ยผมได้ยินเสียง skeleton หลักเกณฑ์การเป็นพี
เราควรจะขึ้นไปด้านบนก่อนนะฮะ
เหรอ
ด้านด้านบนมันมีบินล็อกคุ้มอยู่
แล้วเราจะออกไปยังไงจากที่นี่
ก็เขาไปทำภารกิจร้อยภารกิจเนี่ย
เราต้องให้ทำไหมให้ขึ้นไปบนบกเลยเหรอ
ไม่ใช่ มันเป็นภารกิจเข้าใจไหมเดี๋ยวผมขุดดินไปด้วยดีกว่า
เออ ไม่เข้าใจเลยมารู้ว่ามันเป็นภารกิจ แต่มันต้องขึ้นไปด้านบนไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องขึ้น
ไม่ต้องขึ้นแมปมันก็ชื่ออยู่ว่า Underground
เครียดกับคุณเครียดกับมึงจริง
ไม่ได้ดู trailer ไม่ได้ไปดู trailer อ่ะอุตส่าห์ส่งลิงก์มาให้ดู
ไม่เราไม่ดู แค่ดูว่า Underground เราก็รู้แล้ว อ๋อ นี่มันเป็นอย่างนี้เรื่องราวของที่นี่นะครับ มันเกิดขึ้นมาจาก เกิดอะไรนะ หิมะปกคลุม
ไม่ใช
อะไร สักอ่ย่างอะไร
มาผมอธิบายเองดีกว่ามา ก็เรื่องราวของนี่นะมันจะบอกไว้ว่าทุกๆหนึ่งพันปีจะมีหิมะปกหิมะตกอย่างหนัก ปกคลุมไปอีกสองร้อยปีหลังจากสองร้อยปีแล้วจะหายไปซึ่งทางเดียวที่อยู่รอดคือต้องอยู่ที่ใต้ดินถ้าที่อยู่บนดินก็จะโดนหิมะปกคลุมจนตาย นะครับผม นี่คือเรื่องราวย่อ
แปลว่าถ้าแปลว่าถ้าเราขึ้นไปเราจะแข็งตายเหรอ
และในสมัยก่อนมันก็มีคนสร้างเมืองไว้
ไม่ใช่สมัยก่อน
ที่ Underground ก็เลยกลายเป็นเมือง
ไม่ใช่สมัยก่อนครับผม
อะไรสักอย่างไม่รู้ว่าเหอะ
เออ คิดว่าสองร้อยปีต่อมา มันจะประมาณ
สองร้อยปีต่อมาหิ
เออสักสองพันบล็อกนะฮะสูงไปสองพันบล็อก
สองสองสองร้อยปีต่อมามันจะหยุดหิมะตก
เอ้ยได้ snowball
เออ มีฟักทองไหม
ยังไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น
ยังอย่าเพิ่งปลูกดิเถอะใจเย็นๆดินนนี่ไม่ใช่บ้านเราเดี๋ยวเราค่อยออกสำรวจต่อ
เดี๋ยวต้อง
เดี๋ยวเราต้อง
เปล่า
ออกสำรวจ
เดี๋ยวเราต้องหาเลวีนะเนี่ย
แล้วดูของเฉย
เอ็กซเรย์อยู่แป๊บ
เอ็กซเรย์จนโกง
แน่นอนนะผม
ปุ้ย ฉันคือลาแห่งอมหน
อิบะ
อาหารลดไปสี่หลอดแล้ว เดี๋ยวจะอยู่นิ่งๆ
เราจะขุดลงหรือขุดตรงครับผมขอถามหน่อย
เฮ้ย ได้ของดี
อ่าดู
ขุดขุดลงแล้วจะไปไหน
ขุดลงก็จะลงไปข้างล่างไงครับผมถ้าขุดตรงก็จะตรงไปเรื่อยๆช่วงข้างหน้าก็มีแต่ถ้ำไม่มีอะไรเลย
อ้าว
ซึ่งผมเห็นกล่องอยู่ตรงนั้นนะ
โอ้โหนี่ นี่โกงขนาดนะครับ
ใช่ผมโอ๊ย
โอ้โทษ
<laughs> ใช่ขุด
แบ่ง
ช่วยกัน
ตรงไหม
อาหารได้เวลาแบ่งอาหาร
ขุดตรง
อาหารนอนลดไปสี่หลอดแล้ว
sapling ไม่เกิดเหรอ sapling อะ
เอาไปคนละอันครับเอาไปคนละอันครับอยู่กับผมอยู่กับผมเอาไปคนละอัน
sapling ไม่เกิดเหรอ sapling ไม่เกิดเหรอ
ขอบคุณครับ
อีแท้เอาไป
sapling ไม่เกิดเหรอ sapling ไม่เกิดเหรอ
เร็ว เอ้ยไอ้ห่าไม่เกิดเลยสักอัน
โอเคอาหารเต็มแล้ว
อยากให้มันเกิดบ้างผมทำให้มันเกิดนะ
เราควรจะขุดไปทางไหนดีเนี่ย
แล้วใครเก็บถ่าน
รู้แล้วทำยังไงดี
เฮ้ยโน่เอาเอา
ปลูกเห็ดดับลงชีวิต
โน่โน่เอานี่มาหน่อยดิเนี่ยใส่นั่นเข้ามาหน่อยกินเอ้ยใส่โคเข้าไปหน่อยโน่มีโคนี่
โคเราขุดไปหมดแล้ว
เออใส่เข้าไปสิ
ก็มีไม้อยู่ยี่สิบสามอันใส่มาแล้ว
เออเผาไปเลย
อย่าฆ่าสัตว์อย่าฆ่าพวกนี้เลยขาดเดี๋ยวเราต้องเอาโบโบไปด้วยนะ
ต้องเอาโบโบไปด้วยไม่มีโบโบ
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมกลับเกมรู้ก่อน
จบ
นี่นะปลูกเห็ดอยู่
ทำธนูจะทำธนู
ทำธนูทำไมผมเป็น
อ้าว
range master คุณไม่ใช่ range master ใช่ไหม
ปลูกเห็ดอยู่ได้เห็ดโตเราจะมีถาดแล้วก็ไปผสมพันธุ์กัน
อ้าวแล้วอ๋ออยู่นู่น
มันก็จะกินได้
ผมพัน มันก็เอาเดี๋ยวผมขอขุดตรงก่อนแล้วกัน
เออทำให้มืดๆหน่อยได้ไหม
นี่เอาทรายจากไหนเนี่ย
ขุดจากด้านข้าง โอ้ย ตีอยู่ได้
เดี๋ยวก็ตายเดี๋ยว
ตอนนี้ทรายของไม่ตก
เออไอลาไม่มีเตียงเลย <gasps> โบโบไม่มีเตียง
เดี๋ยวก็ให้แกะผสมพันธุ์กันได้ตั้งเดี๋ยวหาหาเลวีเฮ้ยเราเจอเลวีนอยู่ตามเลวีไหม
ติดไฟให้
ไม่ต้องติดที่สว่างที่มีฟูไบรท์
เออแต่แต่กูมืด
ต่อให้อยู่ใน
แล้วก็มืด
ต่อให้อยู่ใต้เบดเราก็ยังสว่างคิดดูดิ
โอ้โห
เฮ้ยไปตั้งรากตั้งฐานที่เลวีนเปล่า
ไปดิ
อย่าถามว่าเลวีนคืออะไร
เอออยากถามอยู่เหมือนกัน
เลวีนคือเหว
แต่เห็นมันคนอยู่เลยไม่
เลวีนคือเหว
เหวอ๋อสวย
เดี๋ยวเรา
กำลังดีว่ะแถวแถวเหวมันมี
เอาม้าไปด้วยไหม
เอาไป
เอาเอาไปดิ
โอ้ยไปดูพีซีคัตเตอร์
ใช่เดี๋ยวจะขุดทางที่ลาผ่านไปนะ
เขาให้ทำภารกิจเอาไอบ็อกกี่อันไม่รู้ครับเดี๋ยวดูให้
ไอ้บล็อกมีซิงทัชก่อนนี่ครับผม
ต้องมีซิงทัชคนถึงได้ไอบ็อก <gasps> ไอ
เดี๋ยวขุดทางขุดทางสองอันอย่างนั้นโดนเยอะมากเลยเพราะลามจะผ่านไม่ได้
นี่ไง collect five hundred twenty-two
ขุดลา
twelve ห้าร้อยสิบสอง snow block แล้วก็ห้าร้อยสิบสอง ice block โอ้ โหด
ทำไมเห็ดมันโตยากจุงเนี่ย
คุณเบน Time to farm แล้วก็ bake cake โอ้โห
เก็บไปเถอะ
รู้สึกว่าอัปเดตแล้วภารกิจจะเยอะขึ้นกว่าเดิมเนี่ย เออ ใช่ ภารกิจเยอะขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย To the fire
โอ้ยเกือบตกคุณดีแท้ทางนี้
ไหนไหน
ดีแท้ทางนี้ ลงไปดิ
โบโบมาแล้ว
เออ
เฮ้ยอย่าเพิ่งมา
อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นเราไป โอเค เดี๋ยวขุดบล็อกเดี๋ยวเราไปอยู่ตรงเลวีนี่อยู่ตรงนี้ทำไมเลวินอยู่แค่เอื้อมอยู่ไหนวะ อยู่นั่นอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราขุดลงไปก่อนเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
ไหนต้องมีดาบ
เข้าถ้ำ
ข้างบนซอมบี้สี่ตัวระวังด้วย
โอ้โห โกงขนาด
เอานานอย่างนั้นก็เป็นประโยชน์แล้วกัน
โอ้ยที่นี่ที่ไหนเนี่ยทะเลทรายเหรอ เจอเหล็กสองอัน
ขุดเลยขุดเลย
ขุดแวว
เฮ้ยโน่โน่อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นหยุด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 ถอยหลังมานิดนึงถอยหลังมานิดนึง เออแล้วขุดลงเลยขุดลงไปเรื่อยๆระวังลงเหวละเพราะมันมีเหวอยู่ตรงนั้น
แล้วรู้ได้ยังไงเนี่ยพี่แท้
เพราะพี่เอ็กซเรย์
ขี้โกงจง
เขาไม่โกง
เจอเหล็กอยู่ตรงพื้นอ่ะ
ระวังอย่าระวังไหล
ไหนยังไม่เจอเลวีนเลย
ระวังอย่าล่วงนะต้องขุดลงไปลึกหน่อยอ่ะ
ถึงยังดูสิ
อ้าว พริกแห้ง กดเทรเซอร์ดิ
แล้วไม่ไปขุดอะไรตรงนั้นก่อนเนาะเราจะได้ผจญภัยต่อเรา
ไปอีกขุดไปอีกค่อนข้างลึกอยู่อ่ะลึกอยู่อ่ะ
ฮะเดี๋ยวนั้นไปขนของมาเลยนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น
อันนี้เรามาตามหาของเฉยๆเหรอ
ป่าจะไปสร้างบ้านนนนน มาหาพี่หน่อย ตามพี่มาตามพี่มานน
ได้
นนเดี๋ยวนนช่วยขุดหินตรงนี้ออกหน่อยนะเนี่ยขุดตรงนี้ออกเนี่ย ตรงเนี้ย
ได้
เนี่ยนนดูดิดูพี่ตรงนี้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  เนี่ยตรงที่พี่วางบล็อกไว้อะ เนี่ยส่วนเนี้ยขุดออกให้หมด
โอ้ยเจอแล้วครับ
รู้เพราะเราจะให้โบโบผ่านใช่ไหมล่ะ
ใช่เพราะว่าถ้ามันถ้าโบโบมันต้องผ่านสองบล็อกมา
โบโบมันต้องใช้หลายบล็อก
สองคูณสามครับผมสองคูณสาม
ฮะ ขุดแล้ว
เจอยังโน่เจอยัง
เจอเรียบร้อย
โอเคเดี๋ยวเรา
จะตกแหล่ไม่ตกแหล่แล้วเนี่ย ว้ายทรายนี่หว่า
ไหนโน่ไปทางไหนน่ะ โน่ไปทำทางนี้ใช่ป่ะเดี๋ยวนะ มันจะมีทางเชื่อมเออใช่โอเค นนท์เดี๋ยวขุดมาถึงทางถ้ำนี้พอนะขุดมาถึงถ้ำนี้พอนะเนี่ย
ฮะ
เนี่ยขุดมาถึงตรงนี้พอเนี่ยขุดมาถึงตรงนี้นี่นนท์ดูพี่
อะไรนะ
ขุดมาถึงตรงนี้พอนะ
ไปโอ้โหเกือบตาย
ตรงเนี้ยเหรอ
ตอนนี้เราจะอุ้ย
โอ้ยโทษทีมันจะขุดหลุมเอาไว้เออ
เอ้ย นนท์มีไม้สักสองอันไหม
ดีแท้โยนอาหารหรือโยนอะไรก็ได้ลงมาให้ที
หนึ่งยังไปไม่ถึงมีไม้สองอันไหมนนท์
นั่นมีไม้
โก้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 
ขอสองอัน
นั่นมีสติ๊กอะเอามา
เอาสติ๊กสี่อันเนี่ย
อันเดียวไม่เอา
ดีแท้
แต่นั่นไม่ดาบ
ฮะ
ต้องการที่ขุดเหล็กครับ
นี่ไงกำลังจะหาไม้อยู่นี่ไงมันไม่มีไม้ไง
เรามี
ทีพีมาด่วน
ทีพีเลยเหรอ
เออเราจำทางได้นะ
นั่นมีที่ขุดหิน
ไม่ต้องเจอเหล็กแล้ว
อะไรเดี๋ยวไป
แต่ไม่มีที่เผา
โอ้โห มันอยู่นู่นเลยเนี่ย เฮ้ยโน่เอาไม้มาทีพีมาหน่อยขอไม้สักสองอัน จะทำสติ๊กอ่ะเจอไม้ละไม่ต้องละเราเจอไม้ละ
ทีพีไปหา เยี่ยม
ที่ขุดมันจะพังแล้ว
เดี๋ยวพี่ทำไปให้อันหนึ่ง
เดี๋ยวต้องกบหลุมที่มีคนขุดลงไปนะ
เฮ้ยอย่ากบ
อ้าวไม่บอก
อยากกลบนะตรงหลุมตรงนั้นมันเป็นหลุมที่โน่ขุดอยู่นะ ตรงนี้ก็ขุด
ที่อุตส่าห์
ได้
ออกสิ
ขุดโดยใช้แรงกายแรงใจ เจอโกเต็มเลย
มันลงไปหาแล้ว
ไม่ต้องลงมา
หนึ่ง เดี๋ยวขุดทางไปให้โบโบไปก่อน
แล้วเอาไฟไปให้
ตอนนี้พวกเราถ่ายมาสิบสามนาทีแล้วนะโน่
ไม่ต้องพี่มีไฟเต็มเลย
อ้าวม
แล้วเราถ่ายมาสิบสามนาทีแล้วนะ
ีไฟอยู่อันเดียว
เราตัวกับเราถ่ายสิบสามนาทีกันแล้วนะ
ที่เพิ่งขาไฟได้ตั้งหลายอัน
ทอชเข้ามาว่าทอช
ไอโอทอสใช่ไหมครับ
แล้วเซิร์ฟนี้มีเงินไหม
ทอช
ไม่มี
ไม่มีไม่ได้เปิดเซิร์ฟเละนี่ไม่ได้เปิดเซิร์ฟแบบให้คนอื่นมาเล่น
ขอขึ้นหน่อยครับ
โอเคเดี๋ยวเราเอาโบโบมาเลยนะเราขุดท้ายโบโบไปนะ
เอาเราติดไฟก่อนเอาโบโบ
เดี๋ยวเราเอาโบโบไปเลยนะ
มาเน่
เดี๋ยวพี่เกียง
ลาพิษ
อุ้ย
จะตีโบทำไมเนี่ย
ตกใจ
เดี๋ยวโบก็ตายหรอก
ตกเล็กน้อย
โอ้โกเต็มเลยถ้ำนี้
อุ้ยอุ้ย
จะเอาโบโบไปไหน
วันนี้ไงอุ้ยนนขุดดิ
ไหน
เนี่ยขุดนิดหน่อยเนี่ยตรงเนี้ยโอ้ยอุ้ยอย่าตีอย่าตีอย่าตี
เอาโบโบหลบไปก่อน เอาโบโบหลบไปก่อน
โอ้ยอย่าตีอย่าตีพี่อย่าตีพี่โอ้โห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 ตักที่ตะกลาง
มองขึ้นไปไม่เห็นใครเลยมองเห็นแต่หลอดไฟที่ตัวเองขุด
เฮ้ยโน่อยู่ไหนวะ
ขุดละ
อ๋อเห็นละ
ได้เห็นอยู่ลึกมากเลย
พี่ไม่เห็นชื่อใครเลย
ระวัง ระวังซอมบี้นะ
ไม่มีเลยถ้ำเนี้ยมองตรงแต่กินที่เจอ creeper แล้วก็หายไปแล้ว
อุ้ยอุ้ยจะตายแล้วจะตายอุ้ยรถรัวเลย เอาเชือกลากมาดีกว่ามา
โอ้ยถ้าเราลงไปนี่ตายแน่ๆพี่โน่ขุดแนวดิ่งเลยอะ
ใช่ไง
<laughs>
ทำไมไม่ทำบันไดวะเนี่ย
อ้าวเว้ยเชือกหลุดโอ้โบโบ
โบ เอาโบโบมา
หนึ่งโบโบติดโบโบติด
ขี่โบโบมา
ขี่พี่ก็ตายสิครับ
อ่ะเดี๋ยวนะขี่เองเอามา
เอ้ยอย่าอย่านนอย่ามันติดอยู่ในกำแพงนะจ๊ะ แต่พี่ลากโบโบมาเองอะ
อ๋อมันติดอยู่ในกำแพงเอาไปโบโบไปไป ไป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 
ขนกล่องค้ามาไว้เนี่ย
โอ้ยเกือบเกือบเกือบ
เดี๋ยวไปขนกล่องค้าให้
โบโบอยู่นี่นะ อยู่นี่นะโบโบนิ่งๆนะ นนนนไปขนกล่องค้ามานนฝากขุดนั่นมาด้วยขอเฟ้นมาอันหนึ่งเฟ้น
กับเลี้ยงสัตว์ ขนที่เผา
ทำไมมันมีนูโน่พีเจบีสองอันน่ะเดี๋ยวนะอ่า
เอาไฟด้วยไหม
เอาไม่ต้องเอาขอขอขอรั้วมาอันหนึ่งขอรั้วอันหนึ่ง
ได้
เอาไว้ผูกโบโบ
อืม
ไม่ต้องเรามีรั้ว
โน โนโนโนแถบนั้นมีน้ำไหม
ไม่มีน้ำเลยว่ะเจอแต่ redstone เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปสังเกตให้
ตรงนั้นมีน้ำอยู่อะแต่แถบนี้ไม่มีเลยอะ
โอเคนะเอาสติ๊กไปอันหนึ่งแล้ว
เอาเฟ้นมาไม่ได้เอาสเต็กเอารั้วมา
เอาเลยนะ
รั้ว
เอารั้วมาเออต้องเรียกว่ารั้ว
ผมเจอถ้ำแต่ไม่รู้ว่า
โบโบ อย่าตก
อยู่ไหนเนี่ย
มีน้ำหรือเปล่า
นะโบโบ
หาใครไม่เจอแล้ว
โบโบ นิ่งๆนะโบโบ
สวย
เนี่ยลงเนี้ยแหละ
อ่ะ
โบโบไม่ต้องติด
เอาไม้ลงไปแล้วให้นั่นลงไปด้วยเหรอ
เออลงมาเลย
ว้ายตก
ระวังเอออย่าผลักโบโบนะนนท์อย่าผลักโบโบนะอย่านะ
ครับพี่แท้ขุดไปฝั่งนู้นหน่อยเดี๋ยวจะขึ้นนั่นลืมเอาของมา
เดี๋ยวเพิ่งเจอถ้ำเต็มเลยระวังให้ดี
โอ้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 เดี๋ยว
ลืมเอาที่ขุดมา
ไม่ต้องพี่มีที่ขุดอยู่มีหินอยู่เยอะเหมือนกัน
เปล่าลืมเอาสติ๊กมา
พี่มีไม้
พี่ก็มี
ไปไอ้ที่รั้ว
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอุ้ยอย่า
พี่มี
นนระวัง
โบโบจะตายยัง
อ้าวอยู่นู่นนี่หว่า
ไปละ
ตายแล้วเหรอ
ไปจะล่วงเฮ้ยระวัง
น่าเรารู้แล้ว อ๋อแล้วเปิดโนฟอลนี่ว่ะ
โบโบอยู่ด้านบน
โอ้โหมันใช้เลวีเอ้ยมันใช้อะไรนะ
ฝ่ายครับผม
บินเลย
โอ๊ยตก
นน
เฮ้ยโลโบโบโบอย่านะโบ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 จ๋าโบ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 
น่าเกิดใหม่แล้ว
อย่าทีพีมาค่อยๆเดินมา
โบโบจ๋าโบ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 จะล่วงแล้ว
โบโบ ไม่ล่วงหรอก
ไม่มีน้ำด้วย
ทำไมจะให้โบโบกินเหรอ
ไม่ใช่พอให้โบโบลงไปตรงน้ำไง เดินมาดิโบโบไปมันมาได้ไหมเนี่ย
เจอ
ดึงมันไป
ถีบ เฮ้ยเฮ้ยระวัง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 ขึ้นไปหาดีปะเนี่ย
มันวิ่งมา ไม่ต้องไม่ต้องขุดอยู่ขุดอยู่ขุดท้ายโบโบมาอยู่
เฮ้ยมันเหลืออยู่ขาเดียวนะนั่นน่ะ
มันไม่ยอมเดินมาเออนนท์บังคับมาเออไอ้กู้โดนติดกำแพงโดนติดกำแพง
เยี่ยม
เมื่อกี้จะตายแล้ว
กลับไปที่เดิม เออเดินมาเดินมาโอเคลง
เคนเอาออกกันนะเดี๋ยวตาย
รีบลากโบโบมาหิวครับหิว เพิ่งไปสำรวจถ้ำ
โอ้เราเหลือหัวใจแค่หลอดเดียวยังไม่บ่นเลยนะเนี่ย
ใคร
พี่นี่แหละ นนท์เดินมาทางนี้หน่อย
อ้าวใครขุดแล้วล่วงลงมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตีโดนโบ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 ได้ตายแน่
เดี๋ยวหลบไปหน่อยจะทำบันได
โบโบได้ตายเอ้ยโน่ฆ่าโบโบทิ้งเถอะช่างมันเถอะ
โบโบตายเหรอ
ช่างมัน
ไม่
อ่ะตายแล้วเหรอ
เราฆ่าเองเนี่ย
อ้าว
ทำไมถึงโบโบตาย
เออเดี๋ยวเสกใหม่ได้ไม่เป็นไรหรอก
เสกเลยด้วยเหรอ
เออเสกมาดิ
เสกได้
เออตายแล้ว
อีแท้เสกมาเลย เอาโบโบล่างใหม่
อันนึง
ต้องขุดไฟไปหมดเลยนะ
เราเสกมา slash game mode หนึ่งครับผม
เป็นเทคนิคขั้นสูงสำหรับพวกโกงเกม
ใช่อันนี้อัดอยู่เหรอ
ยังไม่ได้เปิดซอสเกมโหมด อัดอยู่ครับ
โอ้โหอัดแบบขี้โกงมันมัน
นนท์ฆ่ามาดิ
นี่มัน
มันมัน
ฆ่ามาดิฆ่ามาดิฆ่าไปเออ
ม้า
ว้ายตกเหวสูง
นี่ก็ม้า
นัดเดียวตายเลย
เราจะเอาลาผมเราไม่ต้องการมา
เออพี่โน้องขึ้นมารับแล้วหน่อย
ม้า
เราต้องการลา นี่ได้ลาละ
อ้าว
ตายหมดเลยนนท์ตายหมด
ที่แท้เลี้ยงนะครับ เอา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  ลาข้างกำแพงอีกกู อ่ะออกมาข้างกำแพงแล้วลา
มันตกอ่ะนั่นตกแล้วตายเลย นัดเดียวก็เหลือแค่สี่หลอดแล้วอ้าย เดี๋ยวขุดเหล็กไปดีกว่า
อ้าว
อ้าว มาเดินหน้าพี่ทำไมเนี่ย
ใคร
พี่ฆ่าม้าอยู่
ใครเดิน ตูนี่แหละเดิน
อ้าวเหรอ
แล้วจะลงไปยังไง
สแลช ที พี มาก็ได้ดิ
ไม่วะ
เสียง spider อยู่ไวๆ
หวังว่าจะไม่ตาย
ตายห่า
โอ้ยเหลืออีกสามหลอดเหลืออีกสองหลอดพอดี
ทีพีก็ได้ครับ
แล้วมีเหล็กอยู่สิบสี่อันกับไฟอีกหนึ่งอัน
มาแล้ว
โบโบกำลังจะตายเนี่ยเหลือหัวใจแค่สามหลอดเอง
กด redstone ดิขุด redstone
ขอเหล็ก ขอเหล็ก เอาที่ขุดเอ้ย
นี่นี่โนโนมานี่นี่โยนละโยนละ
มันมีเหล็กอยู่สิบสี่อัน
ไม่ได้เสกมานะ
ไม่ได้เสกอันนี้ทำมามีเหล็กอยู่ในตัวอยู่ไอ้ตัวนี้มันมันเชื่องยากจังเนี่ย
ทำไมลูกลาอยู่เนี่ย
มันไม่ยอมเชื่องอ่ะ กินแอปเปิลไหม
ก็เชื่อง เออว่ะ ถือแอปเปิลหรือถืออะไรขึ้นมา
ดูเหมือนจะเชื่องง่ายกว่า
นอนลงไปนอนเดี๋ยวพี่ขี่เอง
เฮ้ย
พี่จัดการเองไอ้ม้าพยศ
เหรอ
ไอ้ม้าพยศ
เหรอเดี๋ยวตีแล้วเนี่ย
แล้วคนที่เลี้ยงมันจะต้องเป็นคนขี่มันตลอดด้วยนะ
โอเคได้ละ
ออกจะลองขี่หน่อย
หนึ่ง เทใส่กล่องละ
ขี่ได้ด้วย
เดี๋ยวหาที่สร้างบ้านแป๊บนึง
มันเหลือแค่สองมันเหลือแค่สี่ชีวิตอะ
spider อยู่ใต้เท้าตามมันเลย โอเคเดี๋ยวสร้างบ้านตามเลยโน่โน่จะสร้าง
มีใครมีอาหารบ้าง
โน่โน่จะสร้างที่พื้นหรือว่าโน่จะสร้างตรงขอบกำแพงตรงนี้ ขอบระฟ้าอย่างนี้
จะสร้างบ้านตรงไหนเร็ว
เฮ้ยโน่ยี่สิบนาทีแล้วโน่เราถ่ายมายี่สิบนาทีแล้วโน่จบคลิปก่อนเร็ว
สร้างด้วยกันเลยจะได้จะได้ไม่เกะกะ อ๋อใช่เหรอครับครบยี่สิบนาทีแล้วเหรอครับเช็คตรงไหนวะ
ก็กดเปิดขึ้นมาดูสิ
อู้เจ๋งเทคนิคขั้นสูงเลยเนี่ย
เออ โอเคก็ ก็ขอจบคลิปไปนะครับผมมาเจอที่
โอ้ย
episode ต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ
ไหนขอบ